โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมา เล่น Minecraft กันนะครับ ซึ่ง map ที่ผมจะมาเล่นวันนี้ก็คือ map Phasmophobia นะครับ ซึ่ง map นี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจาก เกมในคอมเกมหนึ่งนะครับ ที่ชื่อก็เกม Phasmophobia แหละครับ มันเป็นเกมแนว horror นะครับ ก็ให้เราไปสำรวจบ้านร้างนะครับ แล้วก็ หาผีอะไรประมาณนี้นะ โอเคตอนนี้เราเข้ามากันแล้วนะ
We arrived. There are rumors about people who disappeared close to this building.
ครับ
Don't stay inside for too long.
เรามาแบบบ้านหลังหนึ่งนะครับ เป็นบ้านหลังนี้นะครับ ที่เราจะต้องมาสำรวจนะครับ อันนี้มีค่าสมองอยู่นะครับ ถ้าเกิดสมองเราเหลือน้อยเท่าไหร่นะครับ เราก็ จะเจอผีง่ายเท่านั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ เอาอันนี้ไปแล้วก็อันนี้ แล้วก็นี้แล้วก็ โอเค ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเนี่ยบอกว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้จะเป็น รีโมทอะไรสักอย่างนะครับ เป็น EMF Render นะครับ คือมันตอนนี้เป็นสีเขียวนะครับ คือมันจะปลอดภัยนะครับ โอ้โห โคตรมืดเลย โอเค เราจะต้องเดินถือจะไอ EMF Render นะครับ แล้วก็เดินไปรอบบ้านเลยตุ๊กตาอะไรวะ ไฟไม่ติดครับทุกคน ห้องปั่นไฟอยู่ไหนวะ โอเคผมไปสับไฟมาแล้วนะครับ แล้วตอนที่ผมตัดตอน เฮ้ย เฮ้ยออกก่อนออกก่อนออกก่อน โอ้โห ทุกคนเห็นอะไรเมื่อกี้ไหมครับ ถ้า EMF นะถ้าเกิดขึ้น5ปุ๊บ เราจะแสดงว่าผีนะมันอยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับ แบบอยู่ใกล้ตัวเราแบบมากๆเลยนะครับ แล้วไฟก็เปิดไม่ติดอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ห้องนั้นมีครับทุกคน เมื่อกี้เหมือนมีคนยืนอยู่นะใช่ไหม คือหน้าจอโทรศัพท์ผมมันมืดมากอีกแล้วอีกแล้ว อ๋อมันผีตัวนี้มันจะกลัว กล้องนะครับเดี๋ยวผมตั้งก่อน ไอ้สีเขียวๆนี้จะเป็น ที่บอกนะครับถ้าผีเดินมาตรงสีเขียวๆเราจะเห็นตัวผีชัดมากนะครับ แล้วก็หนังสือให้ผีมันเขียนนะครับผมขอไปเอาของเพิ่มก่อน โอ้โห ค่าสมองผมเหลือ80ละ เจอผีไป แล้วก็เอา โอเค เดี๋ยวผมขอคุยกับผีก่อน ใครอะเมื่อกี้ มันจะไม่เจออะไรนะครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย แผ่นดินไหววะ ตอนนี้ยังไม่เจอผีเลยครับ แต่เหมือนจะได้ยินเสียงเปิดประตูนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ โอ้ my god เดี๋ยวมาเอาของเพิ่มนะเดี๋ยวมาเอาของเพิ่ม มันผีไม่ต้องครับก็เก็บไปเลยครับ เข้าไปอยู่ไอ้ห้องนี้ก่อนนะ มันจะไม่มีรอยนิ้วมือเลยนะครับ เป็นตุ๊กตาวูดูนะครับ เอ๊ะทำไมผีโผล่มาเลยหรือว่าผีชอบที่มืด เหมือนจะไม่เจอผีนะครับผมว่า งั้นเราจบภารกิจเลยนะครับ เราจะต้องมาเขียนตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจบภารกิจเลยครับ โอเคภารกิจครั้งนี้ผมได้ตังค์มา18 บาทเลยครับผม โอเค ในนี้ยังมีซื้อของเลยนะครับมีซื้อไฟฉายซื้อนี่นั่นแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีการซื้อไม้กางเขนได้ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวคราวหน้าผม แน่คราวหน้าอาจจะกลับมาเล่นให้ดูอีกครั้งนะครับ แล้วเราจะลองซื้อไม้กางเขนมาครับเผื่อใครจะดูว่าไม้กางเขนมันทำอะไรได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับไปครับบ๊ายบายครับผม